สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าวันนี้หญิงจะพามาชมกับรถครอบครัวนะคะในราคาเลทผ่อนเนี้ยอยู่เพียงแค่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าก็เป็นรถยนต์คันนี้เลยค่ะเป็นนิสเออเป็น Pajero นะคะ สองจุดห้า GT เป็นตัวเครื่องดีเซลแล้วนะคะและที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นโฉมของปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วตัวนี้เป็น change แล้วก็คือเปลี่ยนเป็นตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแล้วนั่นเองนะคะคุณลูกค้าซึ่งคันนี้เนี่ยเดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ดูด้านหน้านะคะคันนี้เนี่ยชุดแต่งครบหมดแล้วนะคะด้านหน้าตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว Daylight เพิ่มมาด้วยนะคะมีทั้ง Daylight มีทั้งตัดหมอกเลยนะคะเป็นรถสียอดนิยมเลยเป็นสีดำของเรานั่นเองนะคะและคันนี้เองเนี่ยก็เปลี่ยนแม็กเป็นแม็กลายสปอร์ตมาแล้วด้วยนะคะเป็นแม็กลายนี้เลยนะคะคุณลูกค้ายางเนี่ยก็เป็นยางของ Bridgestone เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องขึ้นด้านบนนิดนึงนะคะคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมตัว rack หลังคาแล้วนะคะเหมาะมากๆสำหรับที่จะนำรถคันนี้ไปเที่ยวเพราะภายในตัวรถเองเนี่ยก็เป็นตัวเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวหญิงจะแจ้งราคาพิเศษนะคะก็คือคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปสุดของปีนั้นๆเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวเครื่องดีเซลด้วยนะคะก็ประหยัดน้ำมันมากและคันนี้เนี่ยหญิงก็แถมเป็นตัวในเรื่องของตัวกล้องหน้ากล้องหลังให้เลยนะคะนี่เลยกล้องถอยหลังอะไรก็มาครบหมดแล้วนะคะภายในก็จะสวยสะอาดแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเนี่ยเป็นรถที่ไม่เคยมีชนหนักหรือพลิกคว่ำใดๆมานะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตอนหลัง นี่เลยค่ะสภาพเบาะก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย คันนี้เป็นรถที่ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะภายในตัวรถเนี่ยก็เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะแล้วก็ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งแล้วนั่นเองนะคะสภาพเบาะเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีเลยนะคะ เมื่อสักครู่เดี๋ยวหญิงขอดูไมค์นิดนึงนะคะคันนี้เนี่ยไมค์อยู่ประมาณแสน แสนกว่าๆนั่นเองนะคะก็คือประมาณแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะคะคันนี้เลยเลขไมค์ของคันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกัน ด้านหลังนะคะก็คือเป็นตัวเจ็ดที่นั่งแล้วนะคะไฟเนี่ยก็มีตัวครอบโครเมียมมาให้หมดเลยมีกล้องถอยหลังอะไรมาครบหมดแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวขอให้ดูในส่วนของตัวตะเข็บด้วยนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตะเข็บเดิมเลยนะคะ นี่เลยค่ะหัวน็อตเนาะแล้วก็รอยตะเข็บต่างๆเนี่ยก็คือเป็นตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้รับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหมดทุกอย่างเลยนะคะรวมถึงกรณีตัดต่อด้วยนะคะแล้วคันนี้เองเนี่ยปลายท่อก็มีการใส่เป็นตัวปลายท่อแต่งมาแล้วด้วยนะคะ นี่เลยค่ะคุณลูกค้า ใครหาไปใช้เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ผ่อนไม่สูงและตัวรถเนี่ยก็ครบหมดแล้วนะคะ สีเนี่ยก็เป็นสียอดนิยม และที่สำคัญตัวแต่งต่างๆเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวหญิงขออนุญาตเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า อันนี้นะคะจะต้องใช้เป็นตัวไม้ค้ำนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่รถเจ็ดที่นั่งก็จะให้เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอให้ดูห้องเครื่องนิดนึงนะคะ คันนี้เนี่ยวิ่งมาแสนหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะคะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยก็ยังคงสภาพที่ดีและสวยอยู่นะคะ ตัวของเพจต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็คือที่มาจากทาง ศูนย์เนี่ยก็คือยังอยู่ครบหมดนะคะ อ่า ตัวฝากระโปรงนี่ก็คือเดิมๆเลยนะคะ รอยไม้กวาดต่างๆก็ยังคงอยู่ครบหมดนะคะ รับประกันในเรื่องของการชนหนักทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์คต่างๆก็ยังอยู่สวยๆเดิมๆแบบเดิมเลยนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ คุณลูกค้า นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ คุณลูกค้าต้องที่นี่เลยนะคะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็คุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็ซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่หญิงแจ้งเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยว่าผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ แปดเก้าพัน นะคะ คันนี้เนี่ยราคาพิเศษอยู่เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเคยนะคะ และคันนี้เรทผ่อนเนี่ยก็จะอยู่เพียงแค่ แปดเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ใครสนใจเนี่ยก็สามารถทัก inbox เข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ก่อนจากลากันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ แล้วก็กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญหากสนใจคันไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรือเงื่อนไขต่างๆนะคะ ส่วนคุณลูกค้าที่ติดในตัวของเครดิตบูโร เราก็มีทางออกให้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย